มาแล้วมาแล้วมามูกันจ้าทุกคน ถึงแล้วมูเตรักส้มทักแล้วมามูนะคะทริปนี้คนที่มามูกับเราอย่างแรกเลย จะต้องส่งรายละเอียดมาให้ดิวก่อนแล้วดิวจะเอาข้อมูลของทุกคนเนี่ยให้ส้มตรวจว่าทุกคนนั้นมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะไปเจอกันหรือเปล่า ถ้ามีเราก็จะได้ออกทริปไปพร้อมกัน ปรากฏว่าส่งมาก็ได้ประมาณเท่าที่เห็นได้ละค่ะ เอาเป็นว่าทริปนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย บอกเลยว่าขนพองสยองเกล้า
พี่ขวัญของคุณขวัญเดี๋ยวคุณขวัญขอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความเมตตาที่ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์เราหรือว่าคนรอบข้างจะเมตตาอุปถัมภ์เรา นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
วลัยพรค่ะ
อ๋อ ปกติพี่มูหรือว่าไหว้พระอยู่แล้วไหมคะ
ไหว้พระค่ะมูด้วยระยะหลัง
อ๋อ ปกติไหว้ที่ไหน
<laughs> ส่วนใหญ่จะไปวัดพิชัยญาติค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นพระไทย
ใช่ใช่แล้ว
แล้วขอพรทุกที่ไหม
เมื่อก่อนไม่เคยแต่หลังๆก็จะขอนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเขาบอกว่าไปแล้วให้ขอไม่ใช่ให้อย่างเดียว
อ่าฮะแล้วได้ไหมคะ
คิดว่าชีวิตดีขึ้นแต่ว่าแค่เรายังไม่ถึงจุดที่เราต้องการแต่ว่ามันดีขึ้นดีขึ้น
การ อ๋อ อ๋อ ดีขึ้นเรื่อย
มันมีอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างที่เรารู้ของเราเอง
ๆ ถ้าตามความเชื่อพี่คิดว่าองค์ไหนให้พี่
น่าจะมีหลายที่ค่ะน่าจะมีหลายที่
แสดงว่านี่คือสายมูตัวจริง
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อส้มมณิกาค่ะ
ปกติไหว้ไหมคะ
ก็ไหว้บ้างไม่ไหว้บ้างค่ะ
อ๋อแล้วปกติได้ไหมคะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
นับถือองค์ไหนเป็นหลักคะ
เจ้าแม่ทับทิมค่ะ
อุ๊ย
จริง
เพราะฉะนั้นเวลาขอที่นี่ ขอเจ้าแม่ทับทิม
ขอเจ้าแม่ทับทิมที่ไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่หนูจะตั้งจิตไปฮ่องกงเลย
อ๋อ แล้วถ้าจะติดต่อส้มมาดูดวงหรือมาไหว้พระติดต่อได้ที่ไหนคะ
ไลน์ @mamu95 ด้วย
กับอีกอันหนึ่ง
มันนิกาค่ะ
อ๋อ
สองอันสองอันมันนิกาคือของส่วนตัวดูดวงส่วนตัวแต่ถ้าเกิดจะแบบมาทริปแบบนี้ไปฮ่องกงกันไปสิงคโปร์ไปไหนใดๆก็
เออ
@mamu ค่ะ
เจ้าแม่ทับทิมที่นี่ เรารู้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมว่าแต่ละหน้าเหมือนกัน
อืม
เจ้าแม่ทับทิมที่ฮ่องกงอะ
หน้าเหมือนกันแต่องค์ใหญ่กว่าองค์ใหญ่กว่าหมายถึงตัวใหญ่กว่าแต่ไม่ใช่หมายถึงอ้วนนะหมายถึง
ต่างกันไหม
pixel process มันใหญ่กว่า
อ๋อ อ๋อก็คือที่นู่นพลังงานใหญ่กว่า
ใช่คือพลังงานเยอะกว่า
องค์ใหญ่กว่า พลังงานเยอะกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้น5 6 7มีนาค่ะเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมอย่ามาเตยเราไปเบิกเงินเจ้าแม่ฮองฮัม
เออ ใช่ ใช่
5 6 7มีนาที่ฮ่องกง
คือส้มจะบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมฮองฮามอ่ะส้มไม่ได้ไปทุกปีนะส้มไปเฉพาะปีนี้เพราะท่านสื่อมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วช่วงประมาณพฤศจิกา
อืม
ว่าให้ไปขอพรท่านอันนี้คือส่วนตัว
อืม
ให้ไปขอพรท่านให้ไปเบิกเงินจากท่านเพราะว่าส้มอะต้องการเงิน
อืม
ในเรื่องของเงินที่มันแบบเงินถุงเงินถังเงินเก็บให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยมีเงินเก็บแบบ เยอะเลยทั้งที่รายได้เราอ่ะมันเข้าเยอะแต่ว่าเราเก็บไม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็อยากขอเรื่องรายได้ขอเรื่องเงินเก็บท่านก็บอกว่าไปขอกับท่านสิท่านจะเป็นทางออกให้กับเรา
อืม อืม
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะท่านสื่อส่วนตัวกับส้มแต่พอส้มอ่ะสื่อแล้วอ่ะส้มก็รู้สึกว่าถ้างั้นอ่ะก็พาคนไปด้วยเลยดี
เออ อืม อืม
กี่คนก็ได้5คน6คน7คน8คน9คน10คนก็ได้แบบไม่ต้องเยอะอะเอาที่เราแบบดูแลเขาทั่วถึงแล้วก็ไปมูด้วยกันไหวไม่ใช่ไปมูอย่างเดียวอะไป
อืม อืม
ยืมเงินไปขอไปปัดชงไปทำสิ่งดีๆที่เป็นมงคลด้วยกัน
เขาบอกว่ากลัวไปแล้วแบบเงินหมดเงินหมดไหมที่เราจะไปขอ
ไม่มีหมดไม่มีหมดเป็นคลังค่ะไม่มีหมด
ใช่ไหม เออ
เงินจะเอาอะไรมาหมดท่านไม่ได้มีเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร
เลิศ5 6 7 มีนาฮ่องกงไปกับส้มค่ะ
จ้ะ
ไปขอพรไปพูดอะไรส้มจะบอกได้เลยว่าได้หรือไม่ได้
ใช่
ถึงหรือไม่ถึงทำถึง
คือ ต้องบอกว่าไปกับส้มอ่ะส้มไม่ใช่แค่ ขอให้อย่างเดียวหรือบอกว่าพาไปขอแล้วเอาพลังงานสื่อให้อย่างเดียวแต่ส้มจะดูด้วยว่าต้องแก้ตรงไหนต้องปรับตรงไหนที่ฮ่องกง
อืม เออ
วัดสุทัศน์ ที่เนี่ย มีพลังงานอย่างตอนนี้ที่เห็นเลยนะ
อืม
ฝั่งนู้นน่ะแต่น่าจะอยู่ข้างนอกวัดมั้งมีเปรต
กำลังจะถามเมื่อกี้
เพียบเลย
จริงเหรอที่เขาบอกว่าเปรตวัดสุทัศน์นี่ก็คือ
อ๋อเออใช่เปรตวัดสุทัศน์
ใช่ไหม เออ
คือมันเป็นความแบบไปไหนไม่ได้ติดอยู่กับตรงนี้
รูปลักษณ์ที่เราเคยเห็นอะตามที่บอกว่าเขาจะต้องมือใหญ่เท่าใบลานปากเป็นอย่างนั้นไหม
คล้ายๆคล้ายๆก็มือก็ใหญ่ปากก็เล็กแหละแต่ว่ามันไม่ได้เล็กแบบ
หรอ
เล็กจู่ขนาดรูเข็มขนาดนั้นอะ
อ๋อเอาไม่ได้ขนาดนั้น
เออ ความปรารถนาความสมปรารถนา เรื่องเดียว เรื่องเดียวในชีวิตเนี้ยอยากได้เรื่องไหนที่สมความปรารถนาเอาเรื่องเดียว เรื่องเดียวนะอย่าหนึ่งคำถามสองคำตอบนะเรื่องเดียวเน้นๆนะคะ
วัดเทพมนเทียนคือทุกครั้งที่มาโบสถ์หรือไปเองดูอะ happy มีความสุขเพลงเพราะมาก
เพลงเพอมากจริง
ดี
พลังงานคือแบบดีอ่ะ ก็พี่เข้าไปแล้วรู้สึกถูกใจหรือถูกชะตากับเทวรูปองค์ไหนสามารถที่จะกราบแล้วก็ตั้งจิตศรัทธาแล้วก็บอกว่าเราขอถวายบุญเป็นพุทธบูชาเพราะว่าทุกพลังงานในเอกภพเนี้ยค่ะยังไงก็ต้องการพลังงานด้านดี ก็คือเรียกว่าบุญ แบบแรก
จริงๆก่อนหน้านี้คือส้มไม่เคยมาแต่ว่าก่อนหน้านี้ดิวถ่ายรูปให้ดูแต่เหมือนออยตอบกลับมาว่า
ไม่เคยค่ะ
พี่ส้มบอกว่าแรงมากแค่นี้
ใช่หนูเข้ามาแล้วหนูรู้สึกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็ได้กี่ข้อก็ได้ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้
อืม
ส่วนต่างที่จะไม่ได้ดีกว่าส่วนต่างที่จะไม่ได้สูงสุดแค่ 30-35% เท่านั้น เพราะฉะนั้น 65% ถึง 70% คือได้อะ แล้วหนูไม่รู้ว่าแบบทำไมแรงขนาดนี้แต่รู้ว่าท่านต้องการหรือท่านแบบโหยหาการเป็นที่ยอมรับมากๆหมายถึงท่านอยากให้คนมารู้จักท่านเยอะๆมากๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
อุ๊ย
เรียนเชิญได้ค่ะที่เยาวราชก็คือมันเป็น location ที่แบบอยู่ในซอยอะแต่ว่าเข้ามาเหอะไม่ผิดหวังแล้วสถานที่นี้ ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แต่ใช้คำว่าด้วยแรงศรัทธาทำให้สถานที่นี้ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้และเป็นสถานที่ที่แรง ศักดิ์สิทธิ์ไหมก็ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เลยแต่ว่า
อืม
คำว่าศักดิ์สิทธิ์สำหรับส้มส้มรู้สึกว่าส้มจะไปใน energy ทางแบบ พลังงานสีขาวสว่างสีทองอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ที่เนี่ยคือออกไปทางแบบออร่าสีแดง
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะถ้าเรามาขอเรื่องงานยอดขายหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อืม
หรือแบบขออะไรที่มันดูแบบกิเลสกิเลสนิดนึงอะ ได้เลย
ก็คือค้าขายแหละเนาะทำยอด
ค้าขายทำยอด
กำไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ งั้นแสดงว่าเจ้าแม่เจ้าแม่ประดู่
ประดู่
เจ้าแม่ประดู่เนี่ยมีเรื่องความรักด้วยไหม
ขอสื่อแป๊บ
จ้ะ
ขอมาเลยท่านใช้เสียงที่แบบเป็นโทนแบบเสียงดังมากแล้วแบบ
โอ้โฮ
เสียงแวดอะ
ดุไหม
เหมือนดุแต่ไม่ดุ
อ๋อคืออาจจะ
กรี๊ดกรี๊ดเราพูดออกมาว่าขอมาเลยกูบอกให้ขอมาเลยอยากขออะไรขอมาแล้วก็หัวเราะ อยากได้อะไรขอมาอยากได้เงินทองอยากได้กันนักใช่ไหมขอมาท่านพูดแบบเนี้ยแต่ว่าท่านจะอยู่ในสายของความศาลเจ้าอะเนาะมันจะไม่ใช่พระไม่ใช่เทพ
อาๆๆๆๆๆๆ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ smooth ไม่ได้ดูขรึมไม่ได้ดูแบบว่าสงบนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ดูแบบ calm down ขนาดนั้น
อืมก็เป็นคนจีนเนาะ
เป็น feel แบบเจ้าแม่อะ
อ้าว
เราเรียกคนนึงว่าเจ้าแม่ต้องเป็นเวอร์ชันยังไงอะก็
เออ
feel นั้นอะ
ศาลเจ้าแม่ประดู่
ศาลเจ้าแม่ประดู่แล้วคือเป็นแบบอ่ะเข้าไปสื่อข้างในได้ไหม
เข้าไปไหมไปๆๆๆ
ไป จะประสบความสำเร็จนับจากวันนี้ไปแต่ขออย่างเดียวอย่าท้อถอยอย่าถอยหลัง
อืม
เพราะเจ้าแม่ไม่เคยถอยหลังให้ใคร
ทุกคนที่มาขอ
ทุกคนที่มาขอคืออย่าถอยหลังแล้วท่านก็บอกว่า เอ็งเผยแพร่ไปเถอะจะดัง
โอเค
หนูก็ขอเรื่องการงานการเงินแล้วตอนนี้หน้าผากหนูตรงเนี้ย
เออ
มันชามากเหมือนมันเป็นตาที่สามปกติอะจะเปิดเล็กเปิดกลางเปิดกว้างใช่ป่ะ
เออ
อันนี้มันเปิดสุดมาถึงตรงนี้
อืมอืม
แล้วแบบท่านแบบ ใช่ท่านรู้ท่านบอกว่าอยากได้ เซนส์ของตัวเองกลับคืนมาให้เต็มมากกว่าเดิมใช่ไหมเพราะเซนส์หนูมันหายไปช่วงหนึ่ง แล้วหนูไปขอขมากรรมพี่โยมาที่บุรีรัมย์
อืม
แล้วหนูก็เซนส์กลับมามันมีช่วงหนึ่งที่หนูไม่ดูดวงเพราะว่าเซนส์หาย
อืม
แล้วช่วงนี้กลับมาแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ 100% แล้วท่านบอกว่าแม่จะให้นะลูก
อืม
แต่หนูก็รอหนูว่าได้แล้วหนูรู้สึกว่าตรงนี้หนูเต็มหนูอิ่มแล้วหนูมีความ
โอเค
มั่นใจกลับมาเหมือนเดิม
อืม
กับหนูตอนนี้เลยแล้วหนูไม่ได้ tie-in อะไรกับเจ้าแม่นะคะเพราะว่าหนูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับศาลเจ้าอยู่แล้ว แต่ขอให้ทุกคนเชื่อและศรัทธาแล้วเคารพท่าน ท่านเหมือนแบบญาติผู้ใหญ่ที่พลังล้นอะ และพร้อมถ่ายพลังนี้มาให้เรา
คุย
feel นั้นเลยอะ
อันนี้คือมุมนี้นะขอไปว่าคือจะเผยแพร่คลิปเนี้ยออกไปแล้วให้ทุกคนเห็นแล้วขอให้คลิปเนี้ยดังให้คนเข้ามาเยอะๆค้าขายหรืออะไรคือให้ได้กำไรเยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ยพอพูดเสร็จปุ๊บ
ต้องไปไหว้ข้างนอกก่อนป่ะ
ส้มต่อส้มบอกว่า แม่บอกว่าจะทำให้ดัง
บอกว่าถ่ายไปเถอะเดี๋ยวจะดัง
อืม อืม
แล้วหนูแบบใครดังคะท่านก็เงียบแล้วก็แบบอมยิ้ม <laughs> ประมาณนั้นไม่บอก
ไม่รู้แหละถ้าเจ้าแม่ดังหนูก็ต้องดังละให้หนูแบบค้าขายจ้ะ
หนูขอดังด้วย
เออก็เนี่ยดังดังไปด้วยกัน
หนูอยากดัง
ดังในทางที่ดีนะ
ถ้าดังในทางที่ดีหนูพูดอะไรไปหนึ่งประโยคคนจะฟังหนูมากขึ้นแล้วเขาจะตาสว่างกันมากขึ้นเขาจะได้หลุดพ้นจาก วงจรอุบาทอะ
เออเออ
ของทางความกักขะของคนที่หากินกับตรงนี้อโคจรอะ
อะโคจร อืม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 
ตรงเนี้ยได้หรือแบบอุตริวิชาบางอย่างอะเขาจะได้หลุดพ้นได้หนูไม่ได้บอกว่าหนูดีที่สุดแต่หนูบอกว่าอย่างน้อยหนูรู้ว่าอะไรจริงไม่จริง
อืม
หนูเคยหลงหนูรู้
อืม แรงนะที่เนี้ย
แรงแล้วแบบดีมาก อยากให้มากันเยอะๆเพราะว่าเจ้าแม่ท่านก็ต้องการศรัทธา
อืมอืมอืมใช่ใช่
จากเรา ค่ะ
คือต้องบอกว่าข้างในพลังงานศักดิ์สิทธิ์ มากๆอยู่แล้วทุกๆพระองค์แล้วส้มเคยมาที่นี่ วันที่เขามีขบวนแห่พระแม่แล้วคือ ศักดิ์สิทธิ์มากมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราได้รับพรอะเหมือนเรามาชาร์จพลังอะ ถ้าเกิดเอาจริงๆที่นี่ไหว้ดีๆอย่าสักแต่ว่าแบบเดินดะ
อืม
ให้เข้าไปหาองค์ที่แบบเป็นองค์หลักๆเมนๆ
อืม
แล้วโดยเฉพาะพระแม่อุมาพระขันธกุมารนะคะ พระพิฆเนศนะคะเข้าไปนะคะให้เข้าไปไหว้พระแม่อุมาตรงกลางถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ให้ซื้อเครื่องบูชาเขาเข้าไปจะไม่ต้องตกใจจะมีพราหมณ์หยิบของเราวางปึ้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 งเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่ให้เราตั้งใจไว้แบบมองหน้าท่านแล้วแบบแม่
ค่ะ
แล้วถ้าจะขออะไรอะออกมาข้างนอกเราค่อยขอ ค่อยแบบอธิษฐานย้อนกลับไปอีกทีนึงแต่ณตอนนั้นถ้าเราเพ่งได้มากที่สุดเท่าไหร่ให้เพ่งทำสมาธิหรือขออะไรให้แบบโฟกัสแค่เรื่องเดียวคิดคำพูดให้ดีให้รวบรวมประโยคให้เร็วที่สุดเพราะมันจะเกิดขึ้นเร็วมากในการถวายของเซ่นไหว้นะคะ จะบอกว่าตั้งแต่ก่อนมาแล้วเราก็สื่อได้ว่าที่นี่พระตรีมูรติก็คือแบบว่า จริงมากแล้วเป็นพลังงานที่แบบว่าช่วยเรื่องความรักการงานอาชีพ
อืม อ๋อ
อย่างนี้เลย คนทำงานต้องมาเอางี้ต้ององค์นี้โอ้ยพ่อมีความรู้สึกว่าท่านคือพ่ออ่ะ
มาแล้วคนรู้เยอะ
โอ้ยจะร้องไห้จะร้องไห
ยาย ลองเล้ย
ไม่เอา
ลอง หนึ่งในสถานที่ลับหรือเปล่าไม่รู้แต่จริงๆไม่ลับแต่หลายๆคนไม่รู้แล้วขับผ่าน
ไม่รับแต่ ใช่
พระพรหมพระวิษณุพระศิวะพระตรีมูรตินี่นะคะต้องที่นี่ค่ะตึกเอ็มพายที่ทุกคนต้องมาไหว้ที่นี่คือของแท้เลย
เข้าอั้นเต้าอั้น
เออยังไง
คือต้องบอกว่าที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่พระตรีมูรติก็น่าจะมีกระแสออกไปแล้วว่าไม่ใช่
ใช่ใช่อืม อืม
แต่ว่าที่นี่ของแท้แน่นอนค่ะแล้วพลังงานเป็นพลังงานของความแบบความพ่อความอบอุ่นความ security ความปลอดภัยความ safety มาแล้วรู้สึกฮิวใจมาแล้วรู้สึกแบบเดินมาแล้วจะร้องไห้อ่ะพี่ดิว
อืม อุ่น เออ เออใช่เมื่อกี้แบบตื้นลื้นมาเลย
ตื้นลืนมาเลยแล้วคือจะร้องไห้เลยแบบว่าพ่อหนูมาแล้วพ่อหนูขอหน่อยพ่อช่วยหนูหน่อยหนูไม่เหลือใครแล้วพ่อหนูไม่เหลือใครแล้วหนูเหลือแค่พ่อคนเดียวแล้วก็ขอ
อืม เรื่องอะไรอะหลักๆเรื่องความรัก
หลักๆเรื่องความรักความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ในที่นี้จะเป็นแบบใดก็ได้เพื่อนที่ทำงานหัวหน้าลูกน้องบริวารคนรักเพื่อน
เออ ครอบครัว
ครอบครัวพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องญาติตีกันหรืออะไรก็ตามเราตีกับญาติหรืออะไรก็ตามชนะคดีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาที่นี่ได้
อืม อ๋อ เออเนาะเออเออ แล้วถึงพระพรหม แล้ว
เรียบร้อย คือก็อย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะส้มกระจายงานเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
ก็หน้าแรกเป็นเรื่องการงานหน้าที่2ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าที่2เป็นเรื่องของการเงินหน้าที่3เป็นเรื่องความรักหน้าที่4เป็นเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นให้แต่ละคนไปขอเรื่องของตัวเองบอกไปแล้วว่าใครขอเรื่องอะไรหน้าไหนอย่างไรนะคะ เรียบร้อย
จำให้ขึ้นใจนะคะเมื่อกี้เขาบอกไปแล้ว1 2 3 4 4หน้าเป็นเรื่องของอะไร
ใช่
มาไหว้ได้
ใช่
เพราะที่นี่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
และที่สำคัญดอกไม้จะมีไม่มีได้หมดแต่ถ้ามีมันก็เหมือนเราเข้าหาผู้ใหญ่แล้วเรามีของติดไม้ติดมือไปมันก็ดูเป็นเด็กน่ารักอะไรอย่างนี้ไง
ใช่อ่อนน้อมถ่อมตน
ใช่
มาขอพรท่านเอาเนาะ
ตรงนี้เป็นท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะคะไหว้เพื่อขอเบิกทรัพย์เบิกเนตรเบิกดวงชะตาอันนี้ขอเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเปิดโชคเปิดลาภหรือเปิดดวงชะตาถ้าช่วงนี้ซวยอยู่อย่างหนูค่ะต้องไหว้เพื่อที่จะขอเปิดดวงชะตา นะคะ
ที่สุดท้าย
ค่ะ
ลานพระบรมรูป
ทรงม้า
ทรงม้ารัชกาลที่5ที่นี่ขอเรื่องอะไร
ก็แนะนำให้ขอเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของอาชีพการงานเช่นพวกรับราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ
ดีนะ
หรือเกี่ยวกับการค้าขายธุรกิจต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคดีความไม่อยากให้เอามากวนท่านมากค่ะยกเว้นเรื่องโฉนดที่ดินหรือเกี่ยวกับที่ดินซื้อขายที่ดินอันนี้มาขอได้ ใครที่อยากฮิวใจก็แวะเข้ามาได้เข้ามาได้ไม่ต้องตกใจพี่ๆตำรวจหรือทหารนะคะ
ค่ะ เปิดตลอดค่ะสแกนหน้าแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยอ่ะแล้วมาดูกันค่ะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนบอกเลยทริปหน้าสุด
เปิดตลอดนะคะ ใช่ สุดปังมาก
สุดทุกทริปเอาจริง
จริง
เจอที่ทริปหน้าค่ะ มามูจ้ะ
มามูค่ะ
@mamu95 ค่ะ